สวัสดีครับพี่น้อง ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ได้ เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อทองน่าจะ ทองคำแท้แหละครับ องค์ เล็กกว่า นิ้วก้อยนะ เทียบดู นะครับ เล็กมากครับ ก็ประมาณเนี้ย กรอบทองครับ เนื้อสวย เดี๋ยวจะ ขยายให้ดู นะครับ
วุ้นเส้นสองหนึ่งสี่
ด้านหลัง น่าจะเป็นเจดีย์ นี่ดูจาก ตาเปล่านะครับ จากตาเปล่าเดี๋ยวขยายดู หลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตนะครับเนี่ย วัดช้างให้ครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ มีเลขด้วยนะครับด้านล่าง เลข นะครับ เลขน่าจะเป็นเลขสองห้าเก้าครับ
ดับเบิลยูยี่สิบสามตลาดสด
เลขสองห้าเก้า ขยายเพิ่มอีก อันนี้ขยายจากกล้องเลยนะครับเดี๋ยวใช้กล้อง ใช้กล้องแว่นขยายดู แต่รุ่นไหนผมไม่ทราบครับใครที่ทราบก็ แนะนำได้นะครับ มีหมายเลขกำกับอยู่ด้านล่างนะครับเนี่ยสองห้าเก้า เลขสวย มือสั่น มือสั่นเลยนะครับ ดูแบบสดๆอย่างชัดกว่านะ เนื้อทองครับแต่ราคานี่ก็ไม่ทราบครับ สามารถตีราคาได้นะครับพี่น้อง ตีราคาได้ อันนี้เนื้อทองนะครับ ซูม ใหญ่ๆเลย ไม่ต้องใช้กล้องครับใช้ดูด้วยตาเปล่าเลย นะครับเป็นเนื้อทองแท้แล้ว นะครับ เนื้อทองแท้เลย หลวงปู่ทวด วัดช้างให้ นะสอง สองห้า เก้า นะครับพี่น้อง สนใจก็ทักได้ครับ ตาม ราคา ใครคิดว่าราคา ให้สมกับราคาก็ทักมาได้ครับ นะครับแบ่งกันชม นะครับพี่น้อง ติชมได้นะครับ ขอบคุณครับ